สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้คุณครู pukpik ก็ยังจะมาแนะนำในเรื่องของการทดลองวิทยาศาสตร์ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยอยู่ค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาทดลองกันในเรื่องหยดน้ำค่ะ ซึ่งหยดน้ำนี้คงเป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ว่าหยดน้ำมีรูปร่างลักษณะยังไงเราสามารถสร้างหยดน้ำได้ไหม แล้วหลังจากที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ช่วงท้ายคุณครู pukpik จะมีเกมมาให้นักเรียนทุกคนได้ลองเล่นกันที่บ้านอย่างง่ายๆได้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย คุณครู pukpik ก็มาอยู่ในห้องน้ำนะคะ ซึ่งที่ต้องพานักเรียนมาเรียนรู้ในนี้ก็เพราะว่าที่นี่ของคุณครูมีก๊อกน้ำค่ะ ถ้านักเรียนจะไปหาก๊อกน้ำอาจจะไปหาในห้องน้ำก็ได้เหมือนของคุณครู หาที่อ่างล้างจานหรือหาที่บริเวณอื่นๆในบ้านดูนะคะ แล้วลองทำตามนะ ถ้าหากว่าปกติแล้วคุณครู pukpik เปิดน้ำ น้ำที่ไหลออกมาก็จะไหลออกมาเป็นสายแบบนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณครู pukpik อยากจะให้น้ำไหลออกมาเป็นหยดน้ำล่ะ เพียงแค่ค่อยๆเบาลง ค่อยๆเบาปริมาณลงให้น้ำไหลออกช้าลงเรื่อยๆค่ะ อ่า พอจะมองเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าตอนนี้น้ำที่ไหลออกมาออกมาเป็นหยดน้ำค่ะ น้ำจะค่อยๆไหลมากองอยู่บริเวณจุดที่ต่ำที่สุด จากนั้นถ้าหากมีหยดที่ใหญ่ขึ้นถึงจะไหลลงมาได้ นักเรียนลองดูหยดน้ำดูนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม หรือเป็นรูปทรงยังไงนะ ลองดูนะคะ และการที่เราจะสร้างหยดน้ำนะคะ เพียงแค่เราใส่มือของเราลงไปจุ่มอยู่ในน้ำ เราจะสามารถสร้างหยดน้ำได้จริงหรือ นักเรียนลองดูนะคะ ลองสังเกตที่ปลายนิ้วของคุณครู น้องลองดูนะคะว่าที่ปลายนิ้วของคุณครู pukpik จะมีกลุ่มน้ำที่ค่อยๆไหลลงมารวมกัน ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ขึ้นก็จะหยดลงมาค่ะ แบบนี้เลย น้องลองสังเกตลักษณะดูนะคะ จะทำเองแล้วสังเกตนิ้วตัวเองหรือลองดูนิ้วของคุณครูตอนนี้ก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือเกมที่คุณครู pukpik บอกค่ะ จะให้น้องไปทดลองต่อที่บ้านแล้วบันทึกลงในใบบันทึกผลการทดลองมาให้คุณครูนะคะ โดยน้องสามารถเลือกเหรียญที่น้องชอบได้เลยอย่างคุณครู คุณครู pukpik ได้เลือกเป็นเหรียญหนึ่งบาทค่ะ แต่ถ้าหากว่าที่บ้านของนักเรียนจะใช้เป็นเหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท หรือเหรียญสิบบาทก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบแบบนี้อาจจะเอาเป็นเหรียญสตางค์ก็ไม่ว่ากันค่ะ โดยให้น้องเลือกมาเพียงแค่หนึ่งเหรียญ จากนั้นหาพื้นที่เหมาะๆเรียบๆวางเหรียญนะคะ และจุดสำคัญนั่นก็คือ คุณครู pukpik จะให้น้องเตรียมน้ำมาหยดลงบนเหรียญค่ะ โดยคุณครู pukpik ได้เลือกเหรียญบาทมา เพราะฉะนั้นก็จะเอาน้ำมาหยดลงบนเหรียญบาท เกมก็คือ นักเรียนคิดว่าเหรียญหนึ่งบาทของคุณครูสามารถหยดน้ำลงไปได้กี่หยดคะ แล้วเหรียญของน้องจะหยดลงไปได้กี่หยด คุณครูจะให้น้องไปทดลองที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่หรือสามารถทำได้ด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ ซึ่งน้องจะสามารถใช้นิ้วมือของตัวเองหยดน้ำเหมือนที่คุณครูสาธิตให้ก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือน้องจะใช้อุปกรณ์อย่างอื่น ซึ่งคุณครู pukpik มีอุปกรณ์ค่ะนั่นก็คือยาหยอดตาซึ่งหมดอายุไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีน้ำอยู่ก็สามารถเอามาหยดได้ บางคนใช้นิ้วหรือบางคนจะใช้หลอดดูดก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าหลอดดูดน้องจะต้องสามารถบังคับจำนวนหยดได้ อาจจะต้องใช้การฝึกฝนหน่อยค่ะ ไหนคุณครู pukpik จะลองหยดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ อ่า สมมุติว่าคุณครู pukpik จะเลือกใช้นิ้วก่อน ก็จะมาหยดลงแบบนี้ อ่าได้หนึ่งหยดแล้ว สองหยดแล้ว ก็อาจจะไปจุ่มเพิ่ม หรือจะเพิ่มเติมใช้ตัวช่วยก็ได้ หยดที่สองไปแล้ว หยดที่สามค่ะ หยดที่สี่ หยดที่ห้า หยดที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ สิบก็ยังไม่ล้นไม่หกเลย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ดูซิ อุ๊ย สิบสามก็ได้ สิบสี่จะได้ไหมนะ สิบสี่ได้อยู่ หยดที่สิบห้าจะได้หรือเปล่านะ สิบห้าก็ได้ สิบหก สิบโอ้ได้แค่สิบหกหยดค่ะ เพราะจะหยดหยดที่สิบเจ็ดปรากฏว่าน้ำก็ล้นออกมาจากเหรียญทำให้ผ้าที่คุณครู pukpik รองเอาไว้หกแล้วค่ะ นักเรียนลองทดลองแบบนี้กับเหรียญของตัวเองที่บ้านดูนะคะ แล้วบันทึกลงมาในใบบันทึกว่าน้องใช้เหรียญอะไร แล้วเหรียญของน้องสามารถหยดน้ำได้กี่หยด อย่าลืมบอกคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ